ค่ะก็ตอนนี้นะคะนิทรรศการ Color of Buriram ของ 2025 นะคะก็ได้พร้อมให้ทุกท่านได้เข้าชมได้แล้วนะคะก็ปีนี้คอนเซปต์ก็ยังคงเราโฟกัสเรื่องผ้าไหมอยู่แล้วค่ะ โดยเฉพาะผ้าไหมท้องถิ่นในบุรีรัมย์และอีสานใต้ของเรานะคะคอนเซปต์ก็คือการต่อยอดจากปีที่แล้วที่เราได้มีโอกาสรับเสด็จพระองค์ท่านที่มาทรงงานที่อำเภอนาโพนะคะจากนาโพซึ่งจะเป็นอำเภอที่ค่อนข้างไกลนะคะจากตัวเมือง ปีนี้เราก็เลยได้ ยกนิทรรศการมาอยู่ที่หน้าสนามช้างอารีนาค่ะ สะดวกกับการเข้าชมมากขึ้นค่ะ ปีนี้นะคะเนื่องจากที่เราได้จัดนิทรรศการในช่วงเวลาเดียวกันกับปีที่แล้วนะคะ ก็คือตรงกับช่วงเวลาที่ต้นสะแบงในบุรีรัมย์เราเนี่ยนะคะ จะได้ออกดอก เป็นสีแดงสวยงามอย่างนี้ ความแตกต่างก็คือจากปีที่แล้วที่เราได้ใช้ดอกประมาณ 4 ล้านดอกนะคะ ปีนี้ก็บึ้มบั้มกว่าเดิม <laughs> เป็น 11 ล้านดอกค่ะ ก็เป็นหนึ่งภูมิปัญญาและประติมากรรมที่เราอยากนำเสนอด้วย ฝีมือของประชาชนและ volunteer ของบุรีรัมย์นะคะ ที่เขาตั้งใจรวมตัวกันมาร่วม 2 อาทิตย์ในการมาช่วยทำให้สแบงได้สวยงามและดูอลังการขนาดนี้นะคะ คนร่วมกว่า 2,000 ชีวิตในการที่จะรังสรรค์ประติมากรรมสแบงที่เราเห็นอยู่ทั่วงานนะคะ โซนนี้จะเป็นเริ่มต้นนะคะ ก็คือเป็น reception ของเรา ซึ่งก็จะ lead เข้าห้องแรกของนิทรรศการเราค่ะ เราโฟกัสเรื่องผ้าโบราณ ผ้าลายที่ประจำอีสานใต้ซะส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งก็จะเป็น ผ้าบิดานค่ะ เขาทอขึ้นมาเพื่อที่จะติดตามเพดานวัด ซึ่งมันก็จะเป็นภาพที่เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาเอ่ยหรือพิธีกรรมต่างๆนะคะ ก็จะเป็นผ้าที่ลายค่อนข้างเยอะมีเขาเรียกว่าอะไร detail ค่อนข้างมากนะคะ ถ้าอยากชมก็มาดูกันได้ค่ะ อันนี้หายากมาก <laughs> ก็อันนี้ก็คือสรุปห้องแรกนะคะ ซึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องผ้าโบราณผ้าที่ใช้แล้วก็วิธีการใช้ในอดีตนะคะ ปีนี้เราก็เลยจัดให้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่วันนี้วันที่ 20 เป็นต้นไปนะคะ จนถึงวันที่ 16 เมษาค่ะ ก็คือจะควบรวบกับ นิทรรศการสงกรานต์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่มีอะไรทำช่วงสงกรานต์ก็ ชวนเชิญให้มาที่บุรีรัมย์ค่ะ เราก็อยากจะได้ให้ทุกคนได้มาดูแล้วก็เห็นความสามารถของชาวบุรีรัมย์ทั้งหลายค่ะ